ขับรถมาแถวศาลายาเพื่อมากินส้มตำไก่ย่างอาหารป่าร้านนี้เลยและที่ร้านเขาทำแต่ละเมนูน่ากินมากและไก่ย่างนี่ทีเด็ดเลยยังไม่เคยลองต้องจัดอันนี้ส้มตำกับปลาดุกฟูเพิ่งเคยเจอร้านเขามีเมนูเยอะอยู่นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพร้อมบอกราคาแต่ละเมนูที่เราสั่งให้ฟังวันนี้เรามากันที่ร้านเสือใหญ่สาขาศาลายาจะอยู่ติดถนนหลังมอมหิดลใครจะมาก็ปักหมุดใน
เนี่ย นี่ ใครยัง คือที่ แล้ว ร้าน หรือ
map ร้านเสือใหญ่สาขาศาลายามาได้เลยเข้ามาที่ร้านมีที่จอดรถพร้อมจ้ะร้านเขา
ขับ แล้ว
feel ดีเลยนะแบบเป็นร้านในห้องแอร์ความรู้สึกแบบอบอุ่นมีที่นั่งสองชั้นเลยนะด้านบนจะเป็นแบบนี้ร้านเขาดูโปร่งโล่งดีอะเราชอบนี่คืออาหารที่เรากับแฟนสั่งมาเปิดที่หมึกไข่นึ่งมะนาวก่อนเลยหม้อนี้280
ได้ แล้ว แล้ว ส่วน ขอบ โหแล้วเขาทำน่ากินมาก
ไข่หมึกนี่มาแน่นๆความเปรี้ยวแซ่บหอมพริกหอมมะนาวก็จะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคน270
แล้วมี อันนี้ เครื่อง
แกงนี่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเครื่องแกงเขาจัดจ้านมากเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆนะคือฟินเป็นผัดเผ็ดปลาคังทอด 260 เมนูนี้ถูกใจมากแล้วคือแบบหอมเครื่องสมุนไพรที่เขาใส่ไปอะที่มาแล้วไม่ควรพลาดคือไก่ทอดเสือใหญ่นี้240
แล้ว เมนู ส่วนนี้จะ โหเมนู และ จาน กิน
กับน้ำจิ้มเสือใหญ่สูตรเด็ดของที่ร้านไก่เนี่ยเขาใช้เป็นไก่3สายพันธุ์เนื้อคือชุ่มฉ่ำอะดูน้ำจิ้มเขาเด็ดจริงมีขายเป็นขวดแบบนี้ด้วยมาต่อกันที่ส้มตำก่อนเลยจ้ะนี่เป็นตำปลาร้าถาดรวมนี้240 เนี่ยเราเพิ่งเคยลองส้มตำกับปลาดุกฟูทุกคนแล้วมันเข้ากันมากเวลากินก็คลุกๆให้เข้ากันแบบนี้เลยจัดไปจ้ะปลาดุกฟูเขาทอดมาดีด้วยนะจานนี้เป็นเหล่ารวมเสือใหญ่จ้ะ240 มาทั้งกุ้งหมึกหอยแล้ววัตถุดิบนี่ถือว่าโอเคเลยเส้นมะละกอก็คือกรอบสู้ฟันมากนี่จะเป็นเมนูตำไทยถาดนี้240 เครื่องเคียงมาเป็นพวกไก่ทอดปลาดุกฟูแล้วก็ไข่เค็มคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วทำเป็นเล่นไปนะปลาดุกฟูกับตำไทยเข้ากันมากอ่ะชอบตรงที่ในเซ็ตมีไก่ทอดมาให้ด้วยนี่จะเป็นเมี่ยงปลาทับทิมค่ะ340 ทับทิมเผาตัวโตๆแบบนี้โอ้โหทุกคนพร้อมกับน้ำจิ้มถั่วแบบนี้โอ้โหห่อกินกับผักกับขนมจีนอย่างฟินอ่ะร้านนี้ใครชอบกินอาหารอีสานอาหารป่าอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยมาจัดกันได้เขาเปิดทุกวันตั้งแต่
แล้ว นี่แล้ว แล้วก็ ถาด แล้ว ในเวลา เฮ้ยแล้ว ส่วน ได้ เฮ้ยแล้ว ส่วน ถาด ได้ ไปจาก ปลา แล้ว ส่วน ปลา มา สำหรับ ร้าน
11 โมงยัน 3 ทุ่มครึ่งลุยจ้า
ลุย